แปดสิบแปด ประโยคคำย้ำคิด สำหรับรู้จักระ ฉันปลอดภัยในขณะนี้ ฉันมั่นคง และสงบในทุกลมหายใจ ฉันไว้วางใจชีวิต ที่จะคอยดูแลฉัน ฉันคู่ควร กับการมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ฉันหยั่งรากลึก ในความสงบ และความมั่นคง ฉันเชื่อมโยงกับพลังของโลกนี้ อย่างมั่นคง ร่างกายของฉัน คือบ้านที่ปลอดภัยที่สุด ฉันปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดออกจากใจ ฉันรู้ ว่าฉันได้รับการสนับสนุนอยู่เสมอ ฉันไว้วางใจในเส้นทางชีวิตของฉัน ฉันเปิดใจ รับความมั่งคั่ง และความมั่นคงเข้ามา ฉันรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันให้เกียรติร่างกาย และจิตใจของฉันด้วยความรัก ฉันได้รับการปกป้อง ฉันอยู่กับปัจจุบัน อย่างมั่นคง และมีสติ ฉันเพียงพอแล้วในแบบที่ฉันเป็น ฉันปล่อยวางตัวฉัน ออกจากโหมดเอาตัวรอด และเลือกที่จะอยู่ในความสงบ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันปลอดภัยพอที่จะผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ ฉันปล่อยวางความต้องการ ที่จะควบคุมทุกสิ่งออกไป ฉันเชื่อมั่น ว่าฉันเพียงพอเสมอ ฉันคู่ควรกับความมั่นคง ความสุข และความสงบ ทุกลมหายใจทำให้ฉันมั่นคงยิ่งขึ้น ฉันปล่อยความกังวลออกไป และฉันเปิดใจรับความรัก และการสนับสนุน ฉันเคารพตัวเอง จักรวาล มอบสิ่งที่ฉันต้องการ ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันปล่อยพลังความกลัวเก่าออกจากร่างกาย และไว้วางใจในพลังชีวิต ที่คอยนำทางฉัน ฉันรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยในโลกนี้ ฉันรู้ว่าฉันมีพื้นที่ปลอดภัยบนโลกนี้ ฉันปล่อยวางความกลัวเกี่ยวกับอนาคต และฉันเลือกความสงบ แทนความวิตกกังวล ฉันเชื่อในกระบวนการของชีวิต ฉันปลอดภัย ที่จะก้าวต่อไป ฉันอยู่กับปัจจุบันด้วยความมั่นใจ และฉันสมควรได้รับความมั่นคง ทั้งทางกาย และทางใจ ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนฉัน ฉันอยู่ในพลังของความรัก และความเชื่อมโยง กับพลังแห่งธรรมชาติ ฉันรู้สึกสงบ และมั่นคงในทุกสถานการณ์ ฉันรู้ ว่าฉันได้รับการปกป้องในทุกย่างก้าว ฉันรู้ว่าฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆในชีวิต และฉันรู้สึกสงบ ในหัวใจของฉัน ฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่าง จะมาในเวลาที่เหมาะสม ฉันเลือกความมั่นคงแทนความกลัว ฉันปล่อยความรู้สึก ที่ไม่ปลอดภัยทั้งหมดออกไป ฉันปลอดภัย ที่จะเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันรู้ว่าฉันสมควรได้รับความรัก และการสนับสนุน ฉันเชื่อในพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่า โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ฉันรู้ ว่าฉันปลอดภัยในทุกมิติของชีวิต ฉันเลือกที่จะพักผ่อนเพื่อฟื้นพลัง ฉันมีความสุข และฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมั่นคงและสงบ ฉันไว้วางใจในร่างกายของฉัน ฉันรู้ว่าชีวิตกำลังดูแลฉันเสมอ ฉันปล่อยความคิดที่สร้างความกลัวออกไป ฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงได้ ฉันปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันออกไป ฉันรู้ว่าฉันคู่ควรกับความสงบและความรัก ฉันปลอดภัย มั่นคง และมีรากฐานแห่งความรักในทุกลมหายใจ ฉันปลอดภัยในขณะนี้ ฉันมั่นคง และสงบในทุกลมหายใจ ฉันไว้วางใจชีวิตที่จะคอยดูแลฉัน ฉันคู่ควรกับการมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ฉันหยั่งรากลึกในความสงบและความมั่นคง ฉันเชื่อมโยงกับพลังของโลกนี้อย่างมั่นคง ร่างกายของฉันคือบ้านที่ปลอดภัยที่สุด ฉันปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดออกจากใจ ฉันรู้ว่าฉันได้รับการสนับสนุนอยู่เสมอ ฉันไว้วางใจในเส้นทางชีวิตของฉัน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งและความมั่นคงเข้ามา ฉันรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันให้เกียรติร่างกายและจิตใจของฉันด้วยความรัก ฉันได้รับการปกป้อง ฉันอยู่กับปัจจุบันอย่างมั่นคงและมีสติ ฉันเพียงพอแล้วในแบบที่ฉันเป็น ฉันปล่อยวางตัวฉันออกจากโหมดเอาตัวรอด และเลือกที่จะอยู่ในความสงบ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันปลอดภัยพอที่จะผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ ฉันปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งออกไป ฉันเชื่อมั่นว่าฉันเพียงพอเสมอ ฉันคู่ควรกับความมั่นคง ความสุข และความสงบ ทุกลมหายใจทำให้ฉันมั่นคงยิ่งขึ้น ฉันปล่อยความกังวลออกไป และฉันเปิดใจรับความรักและการสนับสนุน ฉันเคารพตัวเอง จักรวาลมอบสิ่งที่ฉันต้องการในจังหวะเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันปล่อยพลังความกลัวเก่าออกจากร่างกาย และไว้วางใจในพลังชีวิตที่คอยนำทางฉัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในโลกนี้ ฉันรู้ว่าฉันมีพื้นที่ปลอดภัยบนโลกนี้ ฉันปล่อยวางความกลัวเกี่ยวกับอนาคต และฉันเลือกความสงบแทนความวิตกกังวล ฉันเชื่อในกระบวนการของชีวิต ฉันปลอดภัยที่จะก้าวต่อไป ฉันอยู่กับปัจจุบันด้วยความมั่นใจ และฉันสมควรได้รับความมั่นคง ทั้งทางกายและทางใจ ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนฉัน ฉันอยู่ในพลังของความรัก และความเชื่อมโยงกับพลังแห่งธรรมชาติ ฉันรู้สึกสงบและมั่นคงในทุกสถานการณ์ ฉันรู้ว่าฉันได้รับการปกป้องในทุกย่างก้าว ฉันรู้ว่าฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆในชีวิต และฉันรู้สึกสงบในหัวใจของฉัน ฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่างจะมาในเวลาที่เหมาะสม ฉันเลือกความมั่นคงแทนความกลัว ฉันปล่อยความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยทั้งหมดออกไป ฉันปลอดภัยที่จะเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันรู้ว่าฉันสมควรได้รับความรักและการสนับสนุน ฉันเชื่อในพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ฉันรู้ว่าฉันปลอดภัยในทุกมิติของชีวิต ฉันเลือกที่จะพักผ่อนเพื่อฟื้นพลัง ฉันมีความสุข และฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมั่นคงและสงบ ฉันไว้วางใจในร่างกายของฉัน ฉันรู้ว่าชีวิตกำลังดูแลฉันเสมอ ฉันปล่อยความคิดที่สร้างความกลัวออกไป ฉันรู้ว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงได้ ฉันปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันออกไป ฉันรู้ว่าฉันคู่ควรกับความสงบและความรัก ฉันปลอดภัย มั่นคง และมีรากฐานแห่งความรักในทุกลมหายใจ